อืมก็สวัสดีครับผมอยู่ผม ซี เอฟ โฟร์ วันนี้ไม่ได้มาเปิดกล่อง แล้วก็ไม่ได้มาเล่นเกม แต่วันนี้ผมจะมาให้คุณมาดูผู้เล่นคนหนึ่งผมนะที่ เล่นโหดนะครับผมว่า เออผมอยากให้คุณอ่ะช่วยคอมเมนต์ว่าเขาเล่นเก่งจริงเปล่า หรือเขามีของหรือมีอะไรไหมก็เอาง่ายๆคือพูดตรงแบบว่าเขาใช้โปรแกรมอะไรหรือเปล่าตัวช่วยนะผมอะก็ผมอยากให้คุณมาดูเฉยคลิปนี้มีอะไรมากผมอะเขาว่าผมผมไม่รู้ว่าเขาใช้เขามีของไม่มีของนะก็ผมนานๆทีเจอทีเอาว่าเรามาเริ่มมาดีกว่านะอย่างเช่น อ่า คนนี้นะครับผมนะก็ช่วยดูดูหน่อยครับคนนะช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับคนนะ โอเคเปิดเกมแรกมาครับคน ก็ช่วยดูหน่อยครับว่าเขานั้นเป็นฐานชาติของโปรพีเปล่าอืมหนึ่งหัวไป ในการเช็คนี้การพลิกยิงนะคน อืมหัวหนึ่งหัวครับ ก็จะแหลกๆหน่อยนะครับผมครับก็อัดคลิปมันจะแหลกๆเนี่ยก็เลยไม่อยากอัดต่อก็ตาเห็นเนี่ยครับ โอเครอบสอง ปืนสเกลคน ไรเฟิลสเกล อืมอันนี้จะฟุกคน อ่าตานี้ฟุกครับโอเคโดนไปแล้ว ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าเขามีของไม่มีนะผมดูไม่เป็น อันนี้อันนี้ต้องเป็นสัญชาตญาณอืมสัญชาตญาณชัวร์ ใช่หรือเปล่า ก็จะเงียบๆนะ ด้านหน้าอืมด้านหน้าเก็บสาม ไปเก็บสี่ไหมไม่ เอ๊ะกระโดดยิง ปั๊บอ่าเก็บสี่ด้วย ลืมแล้วว่าเกมนั้นเป็นไง อันนี้ผมนะผมยืนด้านหน้า รีเล็งปั๊บ อันนี้ไม่เกี่ยวน่าจะไม่เกี่ยว อ่าคนเริ่มมานี่ครับอันนี้ผมสงสัยแล้ว คือมันรู้ได้ไงว่ามันมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าผม เสียงเหรอไม่มั้ง
Incendiary out.
เล็งรออืมเก็บหนึ่ง เพื่อนเพื่อน อืมหนึ่งครับรู้ตัวแล้วว่ามันอยู่ขวา รู้แล้วอ้าวเล็งรอ เล็งมามาโดนยิงสวนครับรู้แล้วว่าอยู่ด้านหน้าใช่หรือเปล่า รู้ตัวแล้ว เคบนบนบนยิงว่าโดน อันนี้ก็ถือว่าปกติเพราะว่าผมก็พีคอย่างนี้ได้เหมือนกัน โอเคเพื่อนอยู่หน้าสองคนครับก็ดูแผนที่นะครับผม
Throwing flashbang.
ไม่มีอะไร แต่จุดไหนที่พีคสุดคือจุดเนี้ย จุดต่อไปเนี่ยจะพีคสุด
Incendiary out.
เดินหัวหนึ่ง โอ้วางเป้าดีงั้นเนี่ย อ้าวหัวอืมเฉียดไป อืม อ่าโดนเอาคืน ไอจุดนี้คุณบ๊อบมันจะพีตรงเนี้ยเนี่ยคนอันนี้ผมเดินมาผมไม่มีเสียงนะ หนึ่งตัว ยังไม่ใช่วะยังไม่ใช่ฉากนี้วะ สองตบ มันรู้ตัวไหม อ่ามันรู้ละมันไม่ใช่เสียงปืนโป๊กยิงที่แคบครับผมอ่ามันรู้แล้วมันอยู่ต้นหน้าชัวร์ ขวาขวา มันรู้แล้วมันรู้แล้ว ใช่เปล่าเล็งล้อดักยิงโอ้โหผมไม่เห็นตัวเลยคุณอันนี้ด้านหน้าผมนะ นี่มันรู้แล้วว่าผมอยู่มุมไหน เล็งล้อดักอืม คือมึงไม่เช็คขวาเช็คซ้ายเหรอเพื่อนเอ้ย อ่านี่พีคสุด นี่นี่ผมนี่นี่นี่ดูคน นี่คน ใช่หรือเปล่าไม่รู้หรือเป็นสายชายาของ pro player ก็จบไปแล้วครับก็
We did it.
ก็คุณก็ดูหน่อยว่ามันใช่หรือหรือเปล่าหรืออะไร ไรผมตกชัวร์ นะครับ ในของ drop ก็หมอนี่นะครับก็โอ้โหแม่ง ทำไมมีคะแนนเยอะขนาดนี้ โอ้โห เอาเป็นว่าก็จบคลิปไว้ตรงนี้กันนะทุกคนก็ช่วยทิ้งความคิดเห็นหน่อยว่า หมอนี่มีของเปล่าหรือไม่มากับเพื่อนแล้วจริงผมดูนี่หมอนี่แล้ว รู้สึกไม่เห็นอะไรมาเลยนะแต่ผมดูหมอนี่รู้สึก อืมก็ตามนั้นแหละทุกคน ก็ผมดูไม่เป็นนะก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่า หมอนี่แม่งเป็นอันนี้เปล่าเป็น impostor เปล่านะครับแค่นี้พอไปแล้วคนสวัสดีครับ